สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับลูกหมูเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้บรรยากาศดีนะคะ พามาอัปเดตสต็อกรถกันดีกว่านะคะพี่ๆ วันนี้นะคะก็จะมีรถครอบครัวมาแจมด้วยนะคะ วันนี้นะคะพามาชมนะคะ รถกระบะรถครอบครัวนั่นเองนะคะ ใครอยากได้คันไหนนะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะ แคปทะเบียนไว้แคปรูปไว้แล้วทักหาลูกหมูได้เลย เบอร์ทิ้งไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถแอดไลน์ได้นะคะพี่ๆบอกเลยว่าออกรถได้ทุกอาชีพนะคะ แต่นะคะใครอยากได้ดอกเบี้ยพิเศษนะคะ ฟังคลิปนี้ให้จบเลยนะคะสำหรับดอกเบี้ยพิเศษนะคะพี่ๆที่ใครอยากได้กันนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดเจ็ดเก้า สี่ ปีนะคะ ก็คือกลุ่มพนักงานนะคะ พนักงานบริษัทอายุงาน หนึ่ง ปีขึ้นไปนะคะ มีสลิปเงินเดือนหรือหนังสือรับรองเงินเดือนนะคะ รับเงินผ่านบัญชีมีประกันสังคมข้าราชการรัฐวิสาหกิจนะคะสามกลุ่มอาชีพนี้นะคะ ได้ดอกเบี้ยพิเศษไปเลย สองจุดเจ็ดเก้า สี่ ปีนะคะ แล้วก็จะมีแพทย์หมอทหารตำรวจด้วยนะคะ บอกเลยนะคะว่าดอกเบี้ยพิเศษนี้นะคะ โคตรคุ้มนะคะ สองจุดเจ็ดเก้า สี่ ปีเลยนะพี่ๆ แต่สำหรับกลุ่มอาชีพอื่นๆ ไม่ต้องน้อยใจไปนะคะ ขอมีเครดิต ผ่อนดีผ่อนตรงมีเอกสารยืนยันรายได้ชัดเจนนะคะ ก็รับดอกเบี้ยพิเศษไปเช่นเดียวกัน สองจุดเจ็ดเก้า สี่ ปีนั่นเองนะคะ หลังจาก สี่ ปีแล้วนะคะ ก็จะเป็นดอกเบี้ยปกตินะคะ พี่ๆ ไม่ต้องอ่าไม่ต้องกังวลใจไปนะคะ อันนี้ชี้แจงตรงนี้เลยนะคะว่า สองจุดเจ็ดเก้า สี่ ปี เพราะลูกค้าบางคนเข้าใจผิดเนาะว่า สองจุดเจ็ดเก้า ตลอดสัญญาไหมนะคะ ไม่ตลอดสัญญานะคะ ได้ สี่ ปีนั่นเองนะคะ วันนี้ลูกหมูอยู่ประจำการอยู่ที่สาขาหนึ่งของบริษัทเพชรยนต์รถมือสองนะคะ อยู่ถนนเสรีไทย ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง เขตมีนบุรีกรุงเทพ มาไม่ถูกทักไลน์มาได้เลยนะคะ ติดต่อหาเซลล์ลูกหมูนะคะ เวลามาถึงหน้าร้านแล้วนะคะ แจ้งว่ามาติดต่อหาเซลล์ลูกหมูนะคะ เดี๋ยวลูกหมูพาเดินชมรถนั่นเอง หรือพี่ๆท่านไหน จะนัดวันกันเข้ามาดูรถนะคะ ก็ทักบอกลูกหมูนิดนึงนะคะ เผื่อวันไหนลูกหมูหยุดจะได้มาต้อนรับพี่ๆกันนั่นเองนะคะอ่ะคันนี้นะคะเป็นตัว รีโว่นะคะ คันนี้เป็น Prerunner นะคะ เครื่อง สองจุดแปด นะคะ สองจุดแปด จี ปี สองพันสิบเก้า คันนี้ไมล์ เจ็ดหมื่นเก้าพัน โลนะคะ กับราคา หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ได้เป็น สี่ ประตูด้วยนะคะ คันนี้ออปชั่นก็จะได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าด้านคนขับแล้วเรียบร้อยนะคะ ตัวโครงสร้างรถค่ะพี่สวยงามแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีร่องรอยการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีกอไม้แน่นอนนะคะ รับประกันการันตีให้ประวัติศูนย์ทุกคันเช็คได้แน่นอนนะคะ คันนี้ได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ดูแลง่ายด้วยนะคะ น้ำหกก็ไม่เหม็นอับนะคะ คันนี้ได้จอทัชสกรีนนะคะ ได้กล้องหลังนะคะ แล้วก็มีแอร์ออโต้เกียร์ออโต้พวงมาลัย multifunction ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ คันนี้เลขไมล์ เจ็ดหมื่นเก้าพัน โลของจริงนะจ๊ะ ไม่มีกับไมล์ไม่มีกอไมล์แน่นอนนะคะ ด้านหลังก็ได้เป็นเบาะหนังเหมือนกันสีดำนะคะ กว้างขวาง นั่งสบายไม่ปวดเข่านะคะ คันนี้มีแอร์หลังให้ด้วยนะคะ ใครสนใจคันนี้ก็อย่าลืมทักหาลูกหมูได้เลยนะคะ ยางก็ยางปีใหม่ด้วยนะคะ สภาพสวยๆแบบนี้เลย การันตีโครงสร้างให้อยู่แล้วนะคะอ่ะสำหรับใครที่ชอบขับรถเกียร์กระปุกนะคะ หรือ เกียร์แมนนวลนั่นเองนะคะ มาจัดคันนี้ได้เลยนะคะ เป็น รีโว่นะคะ สองจุดแปด จี ปี สิบหก นั่นเองนะคะ คันนี้ไมล์ เก้าหมื่นห้าพัน โลนะคะ จากราคานะคะ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะคะ ลดให้ไปเลย ห้าหมื่น เหลือ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะคะ คันนี้ได้เป็นเบาะหนังด้วยนะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ ด้านหลังกว้างขวางนั่งสบายค่ะพี่ ได้เป็นเกียร์แมนนวลนะคะ ได้จอทัชสกรีนมาให้ แอร์ออโต้ พวงมาลัย multifunction ให้แบบนี้ เลขไมล์ เก้าหมื่นห้าพันสามร้อยเก้า กิโลเมตรจริงๆนะคะ ตัวโครงสร้างตัวรถนะคะ มีให้ดูแบบนี้เลยนะคะ สวยๆ งามๆ แบบนี้นะคะ บอกแล้วนะคะว่ารถของเพชรยนต์การันตีโครงสร้างทุกคันนะคะ ประวัติศูนย์เช็คได้แน่นอนนะคะ เปิดมานานมากกว่า ยี่สิบสี่ ปีแล้วพี่ๆ ไว้วางใจได้เลยนะคะอ่ะคันนี้กันบ้างนะคะสำหรับใครนะคะที่มองหารถไว้วิ่งงานนะ วิ่งงานวิ่งอ่า พวกขนส่งอะไรแบบนี้นะคะ มาจัดคันนี้ได้เลยนะคะ คันนี้จาก สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน เหลือ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน แต่ว่าตอนนี้ไม่แน่ใจว่าจะปรับลงเหลือ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน หรือยังเดี๋ยวต้องไปดูทีหนึ่งนะคะ คันนี้ ดีแม็ก หนึ่งจุดเก้า เอส ปี สิบเก้า เลขไมล์ แปดหมื่นแปดพัน โลนะคะ เป็นตัวเตี้ยนะคะ สาวก All New มาจัดได้เลย คันนี้ได้เป็นเบาะผ้านะคะ ได้เป็นเบาะผ้านะคะ ด้านหลัง กว้างขวางแบบนี้ได้เป็นเกียร์แมนนวลนะคะ จอเดิมจากโรงงานพวงมาลัย power แบบนี้ แอร์ใช้งานง่ายๆ หมุนเอากลมๆนะคะ บอกแล้วนะคะ โครงสร้างทุกคันนะคะ ดีมากนะคะ สภาพดีจริงๆนะคะ ใครสนใจคันไหนก็อย่าลืมแคปเลขทะเบียนไว้นะ เดี๋ยวลูกหมูทักไปนะคะอ่ะไม่ใช่ เดี๋ยวลูกหมูทักไป ให้พี่ทักมานะคะ อ่ะ เรามาดูต่อกันที่คันนี้เลย นะคะ คันนี้นะคะ เป็นตัว สองจุดแปด จี เหมือนกันนะคะ ปี สิบหก นะคะ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน นะคะ คันนี้กับคันคันแรกต่างกันแค่เลขไมล์นะคะ นอกนั้นภายในเหมือนกันหมดเลย นะคะ ต่างกันหมื่นเดียวนะคะ กับเลขไมล์นะคะ อยู่ที่ว่าใครจะชอบตัวไหนนั่นเองนะคะอ่ะมาดูคันนี้กันบ้างนะคะ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นั่นเอง นะคะ เป็น อีซูซุ ดีแม็ก หนึ่งจุดเก้า แซด นะคะ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน รถปี ยี่สิบเอ็ด ไมล์ สี่หมื่นสี่พัน โล คันนี้เลขไมล์ สี่หมื่นสี่พัน โล จัดทรงลงล้อโคตรสวยนะคะ ด้านหน้านะคะ ได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์ มีไฟ daytime ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ภายใน นะคะ ได้เป็นเบาะหนังด้วยนะคะ เบาะหนังทรงแพนด้าเลยนะคะ ได้เป็นเบาะหนังทรงแพนด้าแบบนี้นะคะ สีดำ เกียร์ออโต้ จอทัชสกรีน แอร์ออโต้แล้วเรียบร้อยนะคะ พวงมาลัย multifunction นะคะ มี cruise control ให้หรือเปล่าคันนี้เดี๋ยวขอดูนิดนึงอ่ะคันนี้ยังไม่มีนะคะ เป็นพวงมาลัย multifunction แบบธรรมดาเลยนะคะ คันนี้ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน ใครชอบนะคะ รีบจับรีบจองนะคะ คันนี้ยังว่างอยู่นะจ๊ะอ่าอ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านนี้กันบ้างรถครอบครัวนะคะ คันนี้เป็น มิว เอ็กซ์ หนึ่งจุดเก้า iConnect นั่นเอง เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน รถปี สิบแปด นะคะ เลขไมล์อยู่ที่แสนนิดๆนะคะ มิว เอ็กซ์ นะคะ ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะคะ ทั้งรูปโฉมนะคะ ทั้งการขับขี่นิ่มนุ่มสบายอึดถึกทนเหมือนเดิมนะคะ ใครสนใจคันนี้ก็รีบจับรีบจองแคปเลขทะเบียนไว้ได้เลยนะคะอ่ะคันนี้นะคะ พ่อแม่น้องออนิวหรือเปล่าอ่ะไม่ใช่นะคะ คันนี้จัดทรงลงล้อมาแล้วนะคะ เดี๋ยวลูกหมูเปลี่ยนยางให้นะคะ คันนี้นะคะ เฉพาะคันนี้เดี๋ยวเปลี่ยนยางให้ใหม่สี่เส้นเลยนะคะ มีแม็กมาให้เรียบร้อยแล้ว คันนี้ได้เป็น สี่ ประตู D-Max หนึ่งจุดเก้า เอส นะคะ จาก ห้าแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน เหลือ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน กับเลขไมล์ หกหมื่นแปดพัน กับรถปี สองพันสิบเก้า นั่นเองนะคะ กับรถปี สองพันสิบเก้า นะคะ ภายในสะอาดพร้อมใช้งานได้เป็นเบาะผ้าแบบนี้นุ่มๆเลยนะคะ จอเดิมจากโรงงานนะคะ เกียร์กระปุกแบบนี้นะคะ พวงมาลัย power แบบนี้เลย คันนี้บอกเลยของแถมฉ่ำแน่นอนนะคะ แคปเลขทะเบียนไว้ได้เลยนะคะ แคปเลขทะเบียนคันนี้ไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวลูกหมูจัดของแถมให้ฉ่ำๆเลยนะ คันนี้ใครสนใจนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันด้านหลังอีกสองคันนะคะ ก็จะหมดละนะคะ โซนนี้นะคะ วันนี้อัปเดตเป็นโซนๆไปนะคะ คันนี้เป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ นะคะ เลขทะเบียนนี้เลย ได้เป็นไฟหน้า เอ่อ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ แล้วก็เป็นไฟ daytime มีไฟตัดหมอกคู่ล่างให้นะคะ คันนี้เป็น D-Max Highlander Cab สี่ ปี สองพันสิบเก้า นะคะ คันนี้ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะคะ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ได้เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลสวยหรูดูแพงมากๆเลย ทั้งด้านหน้าและด้านหลังมี Carryboy ให้ด้วย คันนี้ได้จอ touchscreen แอร์ออโต้เกียร์ออโต้พวงมาลัย multifunction ให้แล้วแบบนี้เลยนะคะสำหรับใครนะคะที่ชอบขับ อีซูซุก็มาจัดได้เลย คันนี้สวยงามจริงๆนะคะ ทั้งแม็กทั้งยางสวยงามเดิมๆทั้งคันนะคะ คันนี้นะคะ ตัวดีตัวดังนะ ตัวดีตัวดังเลยนะคะ เป็นตัว Stealth นั่นเอง เลขทะเบียนนี้นะคะ จะส่งลงล้อมาให้เรียบร้อยนะคะ กับตัว หนึ่งจุดเก้า แซด Stealth นะคะ ปี สองพันสิบแปด นะคะ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน กับเลขไมล์ เจ็ดหมื่นแปดพัน โลเท่านั้นนะ ไมล์แปดหมื่น เออ เจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่นแปดพัน โลนะคะ ได้เป็นเบาะผ้าแบบนี้นะคะ นุ่มๆ ได้จอทัชสกรีนนะคะ แอร์หมุนใช้งานง่ายๆนะคะ เกียร์ manual นะคะ พวงมาลัยนะคะ multifunction ให้แล้วแบบนี้เลย อ่ะดูด้านหลังกันสักนิดนึงนะคะ แต่งทรงลงลงล้อมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ สวยงามมากๆสำหรับใครชอบคันไหนก็อย่าลืมนะคะ แคปเลขทะเบียนไว้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ เดี๋ยวลูกหมูช่วยดูแลให้ทุกเคสเลยนะคะสำหรับใครที่ดูคลิปนี้มานะคะ แจ้งโปรโมชั่นกันก่อนนะคะ โปรโมชั่นของเรานะคะก็คือประกันฉุกเฉินฟรีหนึ่งปีมูลค่า ห้าพัน บาทนะคะ ประกันฉุกเฉินมูลค่า ห้าพัน บาทให้ฟรีไปเลยหนึ่งปีนะคะ เปลี่ยนถ่ายของเหลวต่างๆ ครบชุดเลยนะคะ พี่ๆ ใครสนใจก็อย่าลืมทักมาหาลูกหมูได้เลยเนาะส่วนเรื่องของแถมอื่นๆนะคะ ใครอยากได้คันไหนไม่มีกล้องหน้ากล้องหลังอะไรก็แล้วแต่นะคะ เดี๋ยวลูกหมูจัดการให้ไม่เสียค่าใช้จ่ายแน่นอนสำหรับใครอยู่ต่างจังหวัดนะคะ ไม่สะดวกเดินทางมาดูรถนะคะ ทางเรานะคะ ก็ดูคลิปลูกหมูนี่แหละประกอบการตัดสินใจในการซื้อได้เลยนะคะ รีวิวให้แบบละเอียดแน่นอนนะคะ เลื่อนไปดูคลิปล่างๆก็จะมีรถเดี่ยวๆที่หมูถ่ายไว้อยู่นะ ทางเรามีบริการวิ่งเซ็นไฟแนนซ์ให้ด้วยนะคะ วิ่งเซ็นไฟแนนซ์นะคะ มีบริการส่งรถสไลด์ให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ วันรับรถนั่นเองนะคะสำหรับใครชอบคันไหนก็อย่าลืมแคปหาลูกหมูได้เลยนะคะ โทรมาได้ทักมาได้เลยนะคะ แอดไลน์มาได้เลย วันนี้ลูกหมูขอตัวลาไปก่อนละกันนะคะ พอดีลูกค้ามาแล้วนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีครับ